จังหวัดกระบี่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นบทเรียนจากปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ทางจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็จะร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ในการที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้ง วันนี้ผมก็ได้มาดูที่คลองกระบี่น้อยนะครับ ดูที่คลองกระบี่น้อยเพื่อดูแหล่งน้ำที่จะให้ทางประปาส่วนภูมิภาคของจังหวัดกระบี่เนี่ยได้ไปดำเนินการติดตั้งบิ๊กแบ็กเพื่อสูบน้ำกระบี่น้อยเพื่อไปช่วยที่คลองกระบี่ใหญ่นะครับ เพื่อให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาดูที่คลองแห้งนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองแห้ง ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยความจุของน้ำเนี่ยมีแค่ 38% เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ทีนี้ก็ได้ทางฝ่ายชลประทานก็เตรียมที่จะบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอนะครับ โดยประสานงานร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะทางประปานี่ก็จะไปตั้งโมบายแพลนท์เพิ่มเติมอีก 3 จุดนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะให้น้ำเพียงพอได้นะครับ ส่วนช่วงนี้ก็ต้องฝากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าต้องประหยัดแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงตั้งแต่กุมภา มีนา เมษา ฝนก็จะตกน้อยลง เพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอกับปัญหาที่น้ำไม่เพียงพอใช้ ท่านต้องประหยัด แล้วก็ท่านก็ต้องพยายามหาภาชนะที่จะรองรับน้ำไว้ใช้ยามขาดแคลนด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนอื่นเนี่ยทางจังหวัดก็พยายามที่จะดูแลอย่างเต็มที่นะครับ